อืม
ครับผมวันนี้เราอาวุธประจำกาย ปีท่าครับผมถ้าธรรมท่ามันเกาะเรานะ
ข้างในใส่อะไร
ครับ
ข้างใน
ข้างในก็จะมี ปูน ปูนขาวนะครับ มีท่านกวนนี่ไปยังไม่ยังมือถือมายังมือถือมามันมีภูเขาแล้วก็ ยาสูบ ของเดี๋ยวเราเอามือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ เหตุผลที่กลับมาวันนี้คือผมจะมาดูสัญญาณที่นี่มีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะครับมันจะอยู่บนยอดเขานะครับเราก็จะไปดูว่ามันมีสัญญาณหรือเปล่าอาจจะมีแต่มาจะไม่แรงนะครับ นะครับเราจะเดี๋ยวระหว่างทางนี้มันค่อนข้างที่จะจะลึกหน่อยนึงนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปด้วยแล้วก็เจออะไรเราก็จะให้ทุกคนได้ดูครับผมแล้วก็ จะได้ เห็นพร้อมกันนะครับผมโอเค ไปเลย
อืม
ให้น้ำมาเดี๋ยวก่อน
อืม กำลังสวย
อันนี้ก็เป็นที่เก็บน้ำครับที่เก็บน้ำของหมู่บ้านครับผม สามถังครับ สามถัง สามถังนี่ใช้ได้แบบสบายมากสามถังกับสองหลังนะครับผม นะ ที่แถวๆนี้นี่ แต่ก่อนนี่มันเป็นที่ เนี่ย พวกตามซอกเนี่ยนะครับแล้วก็ตามพุ่มอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกนะที่กับกับดักนกอะแล้วถ้าเราไปวางนี่แป๊บเดียวนะครับ ที่ตัวนี้นี่ผ่านมือผมเรียบร้อยหมดแล้วครับ ไป แล้วก็จะ <coughs> ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ก็เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจออะไรก็เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผมมันอาจจะไม่ค่อยแบบ มีคอนเทนต์เลยหรอกครับผมนะครับเอาเป็นว่าเอาเป็นคลิปที่แบบ เดินเที่ยวป่า แล้วก็โทษทีนะ เนาะ
อืม
เหมือนรังนกกันเนี่ย ผมลืมครับผมต้องผมต้องแช่นี่เป็นเตียงกินน้ำก่อน ไม่งั้นมันจะ เจอขัดที่ว่านะ แถวตรงนี้ก็เป็นเนี่ยพุ่มเนี้ยพุ่มนี้ดีมากเลยนะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหดูดิโคตรเยอะเลยดูดิ
ตายซะ
คือมัน ข้างมันเล็กอะเนาะ มันไม่ได้ เยอะจริงครับ ถ้า ต้นนี้ก็เป็น <coughs> ต้นนี้เนี่ยมันเป็นต้นที่ ทุกปีมันจะมีนกนกอินทรีนะครับผมมันจะอยู่บนยอดนะ ทุกปีเลยนะครับผม ว่าจะขึ้นไป แต่ว่าไม่ได้ไปจับนะเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่า ลูกมันยังเด็กไง ดูประมาณอันนี้คือแล้ว มันก็จะไปป่าอย่างนี้นะผมแล้วก็ถ้าสมมติว่า ช่วงที่ฤดูฝนเงี้ยมันก็จะมืดอย่างนี้มืดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันป่ามันลึก เดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูว่าข้างบนมีสัญญาณหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วครับผม บอกเลยว่า ป่าอุดมสมบูรณ์มากอีกอะไร เอ๊ะเขาเรียกอะไร
เซตะ
เขาเรียกอะไรนะลูกอะไรนะ
เซตะ
ลูกอะไรไม่รู้แต่ลูกเสียสะ ไม่รู้ว่าแถวนี้เยอะมากครับแถวนี้ลูกคนนี้เต็มเลย ที่เห็นตรงนี้คือใช่หมดนะครับผม ใช่ทุกอันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับผม โอ้โห คือแบบสวยงามมากครับนี่คือเขาไว้หลังคาบ้านนะ หญ้าใบอะไรเขาเรียกอะไรดู
ใบโลก
เขาเรียกว่าเกาหลีเรียกว่าโลลานนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ
เหมือนต้นตันอะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ตัน
ใช่แต่ไม่ใช่แต่นะแต่อันนี้คือเขาไว้ หลังคาบ้านนะฮะดูอันนี้คือคนเขามาตักนะครับผม คนในหมู่บ้านนี่นะครับ อันนี้เขาจะไม่ เขาจะเก็บไว้อยู่นะครับไม่ได้ตัดเดี๋ยวเพราะว่ามันต้องใช้ทุกปีนะครับ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติเราเห็นใบที่เหมือนมัน มันเป็นใบอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเรามันมันงอลงอย่างเงี้ยเสร็จแล้วข้างในต้องมีค้างคาวครับผม ค้างคาวมันจะชอบอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมจะดูว่ามันมีหรือเปล่าตรงนี้นี่ นะครับ ลักษณะ ลักษณะมันจะงอลงเหมือนไอ้ใบนั้นเห็นไหมเราจะไปดูว่าข้างข้างในมีค้างคาวหรือเปล่านะครับ มันบินไปแล้ว
บินไปแล้ว
มันบินไปแล้วครับ บินไปแล้ว โอ้ แถวนี้เยอะนะครับผม ถ้ามีสัญญาณนั้นเรามันมันจะดีมากเลยเราจะทำบ้าน บ้านแถวนี้ครับผม แถวนี้ไม่เยอะนะครับผม สมัยตอนเด็กนี่คือแบบมา ผมมาหาลูกออสนะครับผม ลูกออสแถวนี้นี่อร่อยอร่อยมากเลยเนาะ มันจะมันจะรสชาติอร่อยมาก รสชาติอร่อยมากครับผม ดีมากแถวนี้ครับผม แต่ว่า มันจะมีกบนี่ครับ เขาเรียกว่าลูกออสนี่เหมือนเนาะ เยอะมากเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมไม่มีค้างคาวสักตัวเลย ครับเดี๋ยวเรามาจะเช็คดูว่ามันมีสัญญาณไหมตรงนี้นะครับผม นะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศแบบสุดยอดมากเดี๋ยวผมจะดูว่ามันมีสัญญาณไหมถ้ามีสัญญาณ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ เด็กคลิปนึงอ่ะโอ้โหโคตรเท่เลย ตรงนี้คือแบบมีครับทุกคนครับเนี่ย สี่จี เดี๋ยวขีดนึงครับผม สี่จี ขีดนี้ผมรู้ว่ามันดูได้หรือเปล่านะ ครับเพราะว่าสำคัญมากนะครับผม โอ้โหเสียงเป้งเลย ผมบอกเลยได้เนาะ เห็นไหม ทุกคนครับ
คือในช่วงแรกๆคนรอบข้าง
มันดูได้ครับผม ขีดเดียวก็เอาอยู่นะครับโอ้โหสุดยอดมาก
ว่าดูสิลูกสงสัยพิการแล้ว
อ่ะครับผม
อันนู้นอันนี้ไม่ได้
จะปวดที่เหนียวนะ
ในเชิงที่เหมือนดูถูกดูแคลนผมบอก ทำไมเป็นไรเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วลูกไม่มีขาก็ขี่คอพาก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร
พอหลังจากอุบัติเหตุมันทำให้ทันรู้ว่าเวลาและโอกาสมันเป็นสิ่งที่แบบสำคัญในชีวิตทันก็เลยเก็บเกี่ยวทุกอย่าง
ดูได้นะครับทุกคน ผมว่าคือแบบสื่อสารได้อะ ข้อความนี่ถ้าดูวิดีโอได้อย่างเงี้ยมันอาจจะช้านิดนะแต่ว่าผมว่า ได้แน่นอนครับผมแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ว่าอาจจะมีจุดที่มันมีขยะดีกว่านี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไป เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับเราจะขึ้นไปตรงนั้นนะ เราจะขึ้นไปดูว่าข้างบนน่าจะมีหรือเปล่านะครับผมไป ดูกัน อันนี้คือการร่มด้วยนะมันเป็นร่มได้ดีนะครับตรงนี้ครับ เป็นร่มให้เรา สี่จี ครับ สี่จี ขีดหนึ่ง เราจะขึ้นไปบนเลยนะครับผมว่ามีสัญญาณหรือเปล่านะครับ เรา ต้องรอไปก่อน บอกเลยนะตรงนี้ถ้าสมมติว่าไม่ เราก็ต้องบุญดิ ก็ไม่เข้าบุญเลย ต้องคิดว่า ไม่คิดว่าเลย ตอนนี้ขีดเดียวครับทุกคน นี่ขีดเดียวครับ เว้ยอันนี้สองขีดครับผม ตัวนี้มีสองขีดครับ
มาต้นไม้
อยู่ใช้เสียวป่า คือสุดยอดดีครับ เยอะเลย ผมบอกนะถ้าถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยอยู่ที่ดีกว่าอยู่บ้านนะ ดีกว่าอยู่ว่าแม่ตะปูนะครับผมเนี่ยสองขีดก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ คลิป ดู ดู เนี่ยวันละ นี่ครับ สี่จี ประมาณนี้ครับผมมีสัญญาณนะสองขีดครับผมคุณเจ๋งเลยดูดิ ไม่เคยไม่เคยไม่เคย ดีมากเลยครับเดี๋ยวผมจะมาอยู่ตรงนี้นะแล้วผมมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นนะครับผม ผมบอกเลยว่าโคตรโคตรเจ๋งครับผม บรรยากาศดีครับฝนตกนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเอาต้นไม้มาก่อนนะ ตอนนี้เราจะกลับแล้วครับผม ฝนตกครับนี่ลม <laughs> ลมบนดอยโคตรเจ๋งนี่ เจ๋งมากเลยครับไป ต้องว่าบรรยากาศแบบมันเย็นมากเลยนะครับมันเย็นจริงๆอยู่ไม่ไหวครับผม จะรอให้น่าจะรอให้แบบอากาศดีๆแล้วก็ฝนไม่ตกดีกว่าน่าจะขึ้นมา อย่างนี้นี่คือแบบแค่มาตรวจสอบว่าโอ้แค่มาตรวจสอบว่าบรรยากาศมันดีหรือเปล่านะครับผม นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็โอเคมากแล้วทุกคนครับ นี่ครับ เป็นร่มบนดอยครับผม บอกเลยว่าโคตรดีครับ แถวนี้นี่เป็นพื้นที่ราบนะถ้าถ้าเราเนี่ยดีเลยผมว่ามี มีน้ำแบบทำเป็นนาได้เลยนะครับตรงข้างล่างครับผม อันนี้ก็ จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วผมมาดู ถือว่ามา ไม่ได้มาหลายปีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มัน ไม่ค่อยได้มาครับก็เลยอยากเออเอ้ยอ่าใจเย็น ก็เลยอยากมานะครับ อยากมาดู แล้วก็ให้ทุกๆคนได้ เหมือนว่าให้ได้เดินเที่ยวในป่ากับผมเลยนะครับผมได้ดูไป มาไม่อยากไม่อยากให้มาเสียเที่ยวนะครับมาแล้วให้แบบมัน เอาอะไรไปฝากทุกคนก็ยังดีครับนะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมสำหรับการติดตามด้วยนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้ว่างครับผม ถ้าอันนี้ก็ช่วงนี้ถือว่าว่างครับช่วงนี้เพราะว่างานมันหยุดนะครับผมถ้าช่วงที่ มีงานก็ไม่ค่อยได้ลงครับผม ก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ชม คลิปนี้คลิปนี้ก็แบบเอาละคิดว่าแบบเดินเล่นในป่านะครับผม ขอบคุณทุกคนครับไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อะไรกับหู ไม่รู้